บางลง แบตเตอรี่อึดขึ้น จอ OLED ใช้งานได้ในอุณหภูมิ ลบสิบ องศา เคสชาร์จสามารถกดดูสถานะแบตเตอรี่ได้แล้ว สวัสดีค่ะทุกคน เอส ที เอ็ม Unbox คลิปนี้นะคะ จะมาแกะกล่องสินค้าใหม่กันค่ะ นั่นก็คือ Saramonic Blink ห้าร้อย ProX Wireless Microphone รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Saramonic นั่นเองค่ะ ตัวที่อยู่กับบิ่มนี้ก็คือเป็นตัว บี สอง นะคะ ห้าร้อย ProX นะคะ ถูกอัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นเดิมก็คือ ห้าร้อย Pro โดยสเปคที่ใช้งานทั่วไปเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเลยค่ะ แต่จะมีการปรับเปลี่ยนบ้างบางจุดนะคะ เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ความสามารถเดิมของ ห้าร้อย Pro ก็ยังคงมีอยู่ครบในรุ่น ห้าร้อย ProX นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้คลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ สามารถปรับเสียงเป็นโมโนหรือว่าสเตอริโอได้นะคะ รับส่งได้ในระยะ หนึ่งร้อย เมตร มีเคสชาร์จมาให้นะคะ แล้วก็ยังคงความสามารถเด่นๆเอาไว้ครบเลย ทีนี้นะคะเราจะมาดูกันต่อเลยว่าเจ้าตัว ห้าร้อย ProX เนี่ยเขาปรับเพิ่มอะไรมาบ้างนะคะ โดยบิ่มจะเอาตัว ห้าร้อย Pro ธรรมดาเนี่ยมาเทียบให้ดูกันนะคะ หนึ่ง ปรับขนาดของตัวรับและตัวส่งให้บางลง จากเดิมนะคะที่ความหนาของตัว Blink ห้าร้อย Pro นั้นจะอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดห้า คูณ สามสิบแปด คูณ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง มิลลิเมตร พออัปเกรดเป็น ห้าร้อย ProX นะคะ ก็จะถูกปรับให้เหลือเพียง ห้าสิบหก คูณ สามสิบแปด คูณ สิบห้าจุดห้า มิลลิเมตร เท่านั้นค่ะ เทียบให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะคะว่าความหนาก็จะต่างกันประมาณนี้นะคะ แต่ขนาดที่เขาระบุมานะคะ นั่นก็คือขนาดที่รวมตัวคลิปหนีบเข้าไปด้วยนั่นเองค่ะ ตัวคลิปเนี่ยเขาปรับให้มีขนาดบางลงนิดนึงนะคะนี่ทำให้กระชับขึ้นเวลาที่หนีบปกเสื้อเนี่ยก็จะหนีบได้แน่นขึ้นค่ะ สอง เปลี่ยนหน้าจอจากเดิมเป็นจอ แอล ซี ดี มาเป็นจอ OLED นะคะ ซึ่งก็จะให้ความสว่างและความคมชัดของหน้าจอมากขึ้นนั่นเองค่ะ สาม แบตเตอรี่อึดขึ้นจากเดิมที่ใช้งานได้ แปด ชั่วโมง ในรุ่น ห้าร้อย ProX นะคะ ก็จะใช้งานได้นานขึ้นเป็น สิบ ชั่วโมงครึ่งเลยค่ะ สี่ เคสชาร์จสามารถกดดูสถานะแบตเตอรี่ได้แล้ว ซึ่งรุ่นเดิมนะคะจะไม่สามารถกดดูสถานะของแบตเตอรี่เคสชาร์จได้ โดยกดที่ปุ่ม pair เดิมนะคะ ส่วนวิธีการ pair นะคะ ก็ต้องกดเข้าไป pair ที่ตัว อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็ตัว ที เอ็กซ์ เองเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เวลาที่เราใส่ตัวรับและตัวส่งกลับเข้าไปที่เคสชาร์จนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะปิดเองโดยอัตโนมัตินะคะ แต่เมื่อเราเปิดขึ้นมานะคะ เจ้าตัว ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ ต่างๆเนี่ยก็จะเปิดหน้าจอให้พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ ห้า สามารถใช้งานได้ในอุณหภูมิ ลบสิบ องศา ถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะ หรือว่าพูดง่ายๆว่าจะใช้งานในที่อากาศเย็นสุดๆ ไปจนถึงร้อนสุดๆ เนี่ยก็ใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ Saramonic Blink ห้าร้อย ProX นะคะ จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง เซตด้วยกันนะคะ นั่นคือเซต บี หนึ่ง จะมี หนึ่ง ตัวรับ หนึ่ง ตัวส่ง เซต บี สอง จะมี หนึ่ง ตัวรับ แล้วก็ สอง ตัวส่งนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวที่อยู่ตรงหน้าบิ่มนี้ก็เป็นเซต บี สอง นั่นเองค่ะ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะคะ ก็จะมีเจ้าตัวไมค์ Saramonic Blink ห้าร้อย ProX แบบนี้ค่ะ มี หนึ่ง ตัวรับแล้วก็ สอง ตัวส่ง มาพร้อมเคสชาร์จแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีลาวาเลียมาให้ สอง เส้น สายสำหรับเชื่อมต่อกล้อง หนึ่ง เส้น ขนเฟอร์กันลม สอง อันนะคะ แล้วก็สาย ยู เอส บี to Type C นะคะสำหรับชาร์จเคสชาร์จนั่นเองค่ะ ถ้าถามบิ่มว่าควรซื้อไหมบิ่มแนะนำว่าถ้าเป็นไมค์ตัวแรกของทุกคนเนี่ยก็ควรมีไว้นะคะ เพราะว่าเขาก็อัปเกรดมาให้ดียิ่งขึ้นพอสมควรเลย ใช้งานได้ยาวๆ แต่ถ้าใครที่ใช้ตัว ห้าร้อย Pro ธรรมดาอยู่ก็แนะนำว่ายังใช้ได้อยู่นะคะ ราคาประหยัดแถมฟังก์ชันบางอย่างเนี่ยก็ยังถูกใจใครหลายๆคนอยู่ด้วย ชอบแบบไหนใช้งานแบบไหนก็ไปตามกันได้เลยนะคะทุกคน สุดท้ายนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง The Digital STM เอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาเราอัปเดตสินค้าหรือว่าอะไรใหม่ๆเนี่ยทุกคนจะได้รู้ก่อนใครเลย และถ้าหากมีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ